ผู้หญิงทำมาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา 3 สูตรในกล่องเดียว ดูดีแค่ช่วยปิดผมขาว
ทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
แทนแทนแทนโอ้โหฉันชอบตอนแทนแทนคุณผู้ชมค่ะมาแล้วนะคะสวัสดีนะคะใช่ป่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเปิดยังไงแม่เปิดก่อนแม่
เอาใหม่
เอาใหม่แม่เปิดใหม่เปิดใหม่แม่
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีเจ้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ้าค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิน
ผู้หญิงทำมาหากิ น
เดี๋ยวก่อนทำไม
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
เพราะว่าน้องขึ้น cue card ไหลปิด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 เลยเคี่ยนตัวปลิวเลย
อ๋อ
ไม่
เออ
ก็เลยมองไม่เห็นว่า
จะบอกว่าคุณแม่เจ้เราอะโควิดทำอะไรนางไม่ได้เลยนะ
ทำไมอ่ะ
ขนาดอยู่โรงพยาบาลยังถูกหวยอะ
ใช่ นี่ได้ข่าวว่าถูกทั้งสามตัวหน้าถูกทั้งสองตัวหลัง
โอ้ย
โอ้ยเขาทำไมเขาเฮงเอาทำไมฉันโบเอาโบเอาไงก็ไม่รู้
อิจฉาจริงๆ อาหารที่ผ่านมาเป็นไงอะ
โบดิ
งวดที่แล้วเป็นไง
เนาะ
โบ
บอกมานิดนึง
ไม่ติดไปนวมเลยเหรอ
ไม่ติดเลยถ้าติดก็โพสต์แล้วแหละ
โอ้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณผู้ชมค่ะพวกเราต้องทำมาหากินเท่านั้นจริงๆ
โอ้ยใช่จริงๆนะดวงพวกเรา
ของพวกเราเกิดมาเพื่อทำมาหากิน
เหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์อะ
ถูกแล้วค่ะแต่เรื่องหวยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบล่อตาล่อใจถูกนิดหน่อยนะโอ้โหด้ามใจ
อืม ประกาศให้รู้กันทั่วโลก
ด้ามใจ ซื้อ 100 ครั้งถูกครั้งหนึ่งโอ้โหนึกว่าถูก100
โอ้โห
ครั้ง
อะไรประมาณอย่างนั้น
ใช่แต่วันนี้เชื่อไหมว่าแขกรับเชิญของเรานะบอกวันนี้บอกตัวเองเลยว่าเลิกแล้วเพราะว่าเคยเล่นจนหมดตัว
เล่นอะไร
เนาะ
เลิกจริงหรือเปล่าไม่รู้ต้องถาม
เล่นอะไร
แล้วแบบเงินทองไม่เหลือเลยเหรอ
หวยอะสิ
จริงปะน่ะ
จริงขอเชิญพบกับเธอเลยคุณผู้ชมค่ะเธอมารอเราตั้งแต่เมื่อคืนที่นี่
เออ
มาพร้อมกับร้านส้มตำเจ้าอร่อยของเธอเลยค่ะขอต้อนรับน้องสิงห์ค่ะ
เอ๊ะ แหม
โอ้โห
โอ้
ตูดหน้าตีจริง
อยากจะตีตูดแล้วเกินแม่คุณนี่คือน้องสิงห์ค่ะ
ย โอ้ย ค่ะ
สิง
สวัสดี
สวัสดีค่
มาตรงนี้มาสิงมา
ค่ะ เข้ามา
ะ
ตามแม่มาลูก
ลูกมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาน้องสิงห์นะคะร้านเธอนะคะชื่อร้านว่าส้มตำลงเนินกระเทยตำ
อุ้ย ยืนใกล้ๆตรงนี้เลยลูกจ๋า
อ๋อลงเนินกระเทยตาม
ได้ค่ะ
ทำไมไม่คล้องกันนะลูก
เพราะว่า
ลงเนินกระเทยตาม
คือบ้านอยู่บนเนินค่ะ แล้วก็
อ่า
หนูตัวเองหนูเป็นกระเทยอยู่บนเนิน
ก็คือเอาตรงๆเลยอ่ะเอาตามความเป็นจริงเลย
ใช่ค่ะเอาตรงๆใช่ค่ะ
น่ารักอ่ะเดี๋ยวก่อนจะคุยเรื่องส้มตำขอคุยเรื่องชุดก่อน
ใช่
เออ
ก็ชุดเนี่ยก็เป็นชุดที่หนูซื้อมาแล้วก็ใส่แต่ว่าบางตัวหนูก็ไม่ได้ใส่
จ้ะ จ้ะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ใส่อ่ะ
ก็เนื่อง
ซื้อมาดู
ซื้อมาเก็บเอาไว้นะคะ
ซื้อเก็บไว้ก่อน
ค่ะ แล้วก็
อ๋อพอเห็นถูกใจก็ซื้อเก็บไว้
ใช่ค่ะ แล้ว
แล้วผมแล้วลูกผมเนี่ย
ผมวิกหนูก็ซื้อเอาเก็บเอาเก็บไว้ใช่
เก็บไว้เก็บไว้เนาะหนูเนาะ
เมื่อเช้ามาทำงานไงหนู
ใช่ค่ะ
อือฮะ
เห็นสิงห์มันยืนอยู่ข้างศาลเต้น เราก็เอ๊ะพยายามถามพี่น้องกันพี่น้องเห็นอย่างที่หนูเห็นไหม
<laughs> นึกว่าเจ้าที่
เรากลัวเราเห็นคนเดียวไง
นึกว่าเจ้าที่เหรอ
แล้วยืนอยู่ข้างศาลพระภูมิ
มาตั้งแต่เมื่อคืนบ้านอยู่ไหน
บ้านอยู่สวนผึ้งค่ะจังหวัดราชบุรีค่ะ
เออหนูใช้เสียงสองอย่างนี้มาตลอดหรือเปล่าลูก
อ๋อ ถึงเขาก่อน
ก็ใช้เสียงนี้มาตลอดค่ะ
เหรอคะ
อ๋อ
เอ
<laughs>
ยา
อเสียง
คุมมาลูกกินไหมกิน
ยังไม่กินค่ะ
ทำไมอ่ะกิน
เดี๋ยวอ้องค่ะ
เดี๋ยวเอามาเดี๋ยวงง
อองไหมอองเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวมันเบลอค่ะ
ได้ข่าวว่าเมื่อก่อนนี้หนูไม่ได้แต่งหญิงแบบนี้
ไม่ได้แต่งหญิง
ใช่
ใช่ไหม
ก็แต่งแมนเลย
หนูไม่ได้ ใช่หนูแต่งเป็นผู้ชายค่ะด้วยความที่ว่าหนูเป็นลูกผู้ชายคนเดียวก็ไม่ได้เชิงครับจากพี่แต่ว่าก็แต่งเป็นผู้ชายปกติ
ครับผมเนี่ยเหรอลูกเหรอ อ่าฮ
เพราะอะไร
เพราะว่าคือครอบครัวมีลูกผู้ชายคนเดียวของบ้าน
ะ
ก็คือหนู
อ๋อ
ก็คือหนู
แล้วพ่อแม่รู้ไหม
ก็ส่วนตัวผู้ชายเขาน่าจะรู้แหละแต่ว่าด้วยส่วนตัวหนูเองหนูอาจจะไม่ได้ออกเป็น
มากไม่ออก
อ๋อ
ผู้หญิงเลย
มาก
หวานหวานเจี๊ยบ
ใช่
เพราะว่าเกรงใจอย่างนี้
เกรงใจเกรงใจท่าน
เหรอแล้วหนวดเคราเนี่ยหนูได้โกนไหมลูกโกนไหม
เมื่อก่อนนะถูกไหม
ไม่ได้โกนค่ะ
เนี่ยขอดูสักหน่อยนะ
ไหนลองดึงดูดิลองดึงดูดิดึงแมสลง เออหนูปิดแมสเถอะลูกหนูปิดแมส
อีสิง ไอเราก็นึกว่ามันจะไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้
ทำไม เดี๋ยวก่อน
นี่แม่คิดว่ามันจะไม่เยอะขนาดนี้นะลูก
ทำไมอ่ะวันหนึ่งก็โกนออกไม่ได้ไงเออ
สิง ลูกก็โกนหน่อยดิ
เอาไว้ทำไม
พอเวลาโกนแล้วมันก็ขึ้นเป็นตอนหนูก็เลยไม่โกนไปเลย
เออ
ใช่
แม่
อ๋อ
พอเวลาโกนขึ้นมา
แนะนำเลเซอร์ลูก
เออ
วันไหนแม่จะเป็นเลเซอร์ไปพอแม่เลเซอร์เสร็จปุ๊บก็เลเซอร์ลูกก่อน โอ้ย
แต่หนวดไม่เป็นอุปสรรคเออไม่หลัก
แต่จริงๆแล้วว่าสิ่งน่ารักนะ
เนาะ
เออ
แต่ทีนี้ทุกวันนี้ก็คือสิงก็เป็นตัวตัวเองแล้ว
ใช่ค่ะ
ทางครอบครัวว่าไงพ่อแม่ก็ไม่ว่าอะไรแล้วเนาะ
ก็เขาไม่ได้ว่าอะไรหรอกค่ะ
ที่บ้านรู้แล้วเหรอลูกเหรอ
ดูแล้วค่ะ
อืม
รู้ไม่นานนี่เอง
เหรอเหรอ
คือรู้ว่าสิงห์อ่ะเป็นแบบแนวไหนแ
อ่าฮะ
ค่ะ
ต่ว่าสิงห์ไม่เคยแต่งชุดผู้หญิงแบบนี้
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ออกหน้าออกตา
ให้กับที่บ้านเห็นแต่จะ
อื
ไม่เคย
แอบแต่งเมื่อไป
ม
จ้ะ
เที่ยว
ใช่ค่ะ
แต่คุณผู้ชมรู้ไหมว่าคือทำไมถึงไม่แต่งอ่ะบอกสิทำไมถึงไม่แต่งให้พ่อ
อืม
ก็เกรงใจพ่อ
เก่ง อ๋อเก่งใจเขาเป็นลูกคนเดียวไงคุณแม่
เพราะว่า
เป็นลูกผู้ชายคนเดียวของครอบครัว
ลูกผู้ชาย
ใช่เพราะว่าพ่อ
สิงห์เขาบอกว่าไงบ้างแม่เขาบอกว่า คือทางบ้านอ่ะก็มีรู้ๆแหละเขาบอกว่ายิ่งพ่อแม่มีแบบรู้ๆเงี้ยเขายิ่งเกรงใจตัวสิงห์เองอ่ะ
ไม่พูด อืม
ใช่
พ่อไม่ต้อง
แต่นี้อิสระเสรีมีฟรีดอมแล้วนะลูก
พ่อเป็นแบบว่าเป็นที่นับหน้าถือตาด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะก็คือพ่อเป็นอบตมาหลายสมัยก็คือเป็น
อ๋อ อมทุกบาททุกสตางค์อมทุกบาททุกสตางค์ด้วย
ใช่ องค์การบริหารส่วน
อบต
องค์การบริหารส่วน
ตำบล
องค์การบริหารส่วนตำบล
ตำบลค่ะ แต่ว่าตอนนั้นก็เป็นอดีตไปแล้วค่ะแต่ว่า
อ๋อ อ๋อเป็นดิดละ
ปัจจุบันนี้ก็คือกลายเป็นคนทำไร่ปกติทั่วไปค่ะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง
แต่ก็ต้องเป็นที่รักแล้วก็นับถือของลูกๆบ้าน
แต่ก็ใช่ค่ะก็คือด้วยความที่ คุณพ่อเองเนี่ยเขาทำงานตรงเกี่ยวกับตรงนี้มา
จ้ะ
อย่างเช่น
เรา
เราเอง
ก็ต้องเกรงใจ
เราก็ต้องให้ เกียรติทานก็คือความมีหน้ามีตาต่อสังคม
จะบอกคุณผู้ชมว่าสิ่งนี้นะถึงแม้จะมีหนวดนะแต่หนวดไม่เป็นอุปสรรคเพราะว่าเขามีฝีมือในการตำส้มตำอร่อยมาก
อะไรบ้าง อ่ะ อ่ะ ใช่แล้ว
ไหนดูดิตำอะไรบ้างลูกหนูขาย
อ่า
ลูกแนะนำ
อันนี้ตำหอย
อันนี้ก็
เลย
แน่นอนตำ
จะเป็นอันนี้เป็น
เสียง
หอย
ตำหอยแครงค่ะ
หอยแครงอันนี้ตำกุ้งสด
อันนี้ตำกุ้งสดค่ะอันนี้ตำถาด
นี่อันนี้กุ้งสดหอยแครง
ตำถาดตำถาด
ค่ะ
อันนี้ตำถาด
ตำถาดค่ะ
อืม
และอันนี้
อันนี้ตำไหลบัว
ไหล
ไหลบัวต้องมี
ค่ะ
บัว
แน่ๆตำหอย
อันนี้ตำหอยดองค่ะ
หอยดองลูกขาอันนี้
อืม
อันนี้ตำปูปลาร้าค่ะ
ค่ะและอันนั้นคือ
อืม
อันนี้ตำข้าวโพด
ต
ตำข้าวโพด
เอ้
ค่ะ
ชอบจังเลย
ำข้าวโพดตำไทยนะลูกเนาะ
ย
ใช่ค่ะ
ตำป่าเหรอลูกเหรออ๋อ
ปูปลาร้ากุ้งสด
แล้วมีปลาเผาด้วย
อันนี้ปลาเผาค่ะอันนี้เป็นไก่ย่างค่ะ
ไก่ย่าง
อันนี้ลูก
อันนี้เป็นน้ำตกค่ะ
น้ำตก
น้ำตกคอหมู
อื
นะชุดแซ่บขนาดนี้อยากเห็นลีลาตอนตำอ่ะ
ม เวลาลูกขายของอะมี
อ่ะ
เออ
ใส่ลีลาไหม
เออ
มีค่ะบางที
มีล่อนสะดือกระพือปีกฉีกขา
<laughs> มีค่ะบางทีลูกค้าเขาชอบเขาเหมือนว่าให้เราอยากจะให้เรา
มีเหรอลูกเหรอ อ๋อ
เออ
ตำอะไรเงี้ย
เออ
เราก็ใส่ acting เข้าไป
อ๋อ
เสียงทำ
เอามาดนตรีมา
จ้ะ
เชื่อ
เผ็ดไหมเผ็ดไหมเผ็ดไหม เอาเผ็ดเอาเผ็ดไหม
เผ็ดเผ็ดเอาเผ็ดเอาเผ็ด
พี่ไฮเอาเผ็ดพี่ไฮเอาเผ็ด
เผ็ดเผ็ด เอารสจัดนะรสจัดนะ
แม่ถามจริงตูดนี่ไม่ได้เสริมเลยใช่ไหม
ค่ะของแท้ค่ะ
ตูดนี่โอ้ยตูดสวยมาก
โอเคดนตรีหยุดหยุดไม่ต้องแล้วไม่ต้องเต้นแล้วตามอย่างเดียว
เออ
อ๋อเหรอ
คุยไปเลยอยากคุยอะไรก็คุยไป
ชอบตูดน้องมันนะตูดมันสวยๆจริงแม่
เออ
ได้ค่ะ
ไม่อยากกินตำข้าวโพดด้วยอะ
ค่ะ
อ่ะ
แต่ของแม่ไม่ต้องฝานนะใส่
แม่จะกินได้เหรอคะ
โถ
เออ
สิง ถ้าลูกคิดจะเข้าวงการกระเทยนะหนูต้องหัดกินข้าวโพดทางขวางนะ
อ๋อ
เฮ้ยแม่
ซอยได้ดีมาก
เฮ้ย
เออเก่งนะ
โอ้โหโคตรคล่องเลย
ใช่ได้อยู่ได้อยู่ได้เลย
สิง นิ้วโนยังเหลืออยู่ครบใช่ไหมลูก
อยู่ครบค่ะ
โอเค
เออ
นี่หนูไปฝึกมาจากใครอะสิงตา
หนูก็ครูพักรักจำบ้าง
ครูพักรักจำใช่ไหม
โอ้ เมื่อก่อนเล่นหวยเยอะไหมลูก
เยอะค่ะ
เหรอ
เออ
เป็นไงโบไหมลูก
บูไหม
โบค่ะ ตอนแรกก็ไม่โบคือหลังๆก็มาก็โบค่ะ
โบ
แล้ว
แสดงว่าเล่นไม่ดูตามาตาเรือเลยใช่ไหมลูก
ติดไหมติดไหมติดไหม
ตอนแรกเหรอคะ
ตอนแรกๆเลยอะ
ตอนแรกก็ติดค่ะ
ติดหนักเลยไหม
ติดหนักเลยค่ะ
ซื้อทุกงวด
ใช่ค่ะซื้อทุกงวดเลยค่ะ
มีรายได้เดือนเท่าไหร่ลูก
จากการซื้อหวยใช่ไหมคะ
ไม่หมายถึงรายได้หนู รายได้หนูว่าประมาณเดือนละเท่าไหร่
อะไรได้จากการซื้อ
รายได้ของหนูเหรอคะประมาณถ้าเกิดทำงานก็หมื่นหมื่นนิดๆค่ะ
จ้ะ
หมื่นนิด
หมื่นนิดๆแล้วหนูซื้อเท่าไหร่ลูก
หมดไหม
ก็ซื้อเกินหมื่นค่ะ
โอ้โหคุณแม่เขาซื้อเกินเงินเดือนไง
อ้าว อ้าวอ้าว คุณแม่นางมีเงินเก็บเป็นล้านนะจ๊ะ
เออ
ว้าว
หมดกับผู้ชายเหรอลูก
หมดก็หวยค่ะหมดก็หวยค่ะ ก็หนูเล่นหวยงวดหนึ่ง ก็เยอะค่ะก็
แล้วทำไมถึงเลิก
5-4
ทำไม
แล้ว
5 หมื่น
ถึงเลิกทำไมถึงเลิก
ก็หมดเงินหมดบัญชี
หมดตัวเลยเหรอลูกเหรอ
ใช่เงินหมดตัวเลยค่ะ มันก็เลยทำให้เราต้องมีข้อหนึ่ง
ไม่หนูอยากรู้ว่าทำไมคนเรามันถึงแบบเพราะอะไรถึงติดเลยขนาดนั้นนะ
นี่ไงถามเขาสินี่ไง
อ่ะถึงไว้เนี่ยเอาตัวแม่ก่อนเอาตัวแม่ก่อนทำไมอายเพราะอะไรอ่ะ
มันคิดว่ามันโดนไงมันคิดว่ามันใช่อ่ะนะ
เหรอลูกเหรอ
ค่ะ
เอ้ยเราเค
ใช่มันคิดว่ามันโดน
ยถูกอ่ะตาคนเคยถูกอ่ะ
อืมอืม
พอถูกแล้วเอ้ยเราเก่งถูกนี่ว่างวดนี้เอ้ยงวดนี้ฝันนึงละ
ใช่ค่ะ
เหรอ
มันจ้องแต่จะฝันนะเว้ยวันที่หวยจะออกอ่ะ
ใช่
อืม
ทีนี้เราไม่มันไม่รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยพอมันไม่ถูกเลยงวดติดกันนะมันก็น่าจะเอะใจแล้วสิ
เคยถูกไหมลูกเคยถูกไหม
เคยค่ะถูกก็ทีถ้าเกิดสมมติว่าถูกงวดหนักๆก็คือเป็นแสน
โอ้
ใช่แล้วก็
ยิ่งย่ามใจเลยอ่ะ
ใช่มันยิ่งย่ามใจมันก็ทำให้เราสมมติว่า พอถูกเราก็ยิ่งเล่นถูกเราก็ยิ่งเล่น
ใช่
อ๋อเหรอ
ประมาณนี้ไปพอยิ่งเล่นเสร็จปุ๊บมันมีถึงช่วงดวงที่มันไม่ถูก
จ้ะ
มันก็กลายเป็น
เขาเรียกว่าปลดหมดโปรช่วงนี้หนูหมดโปรมา 3 งวด
แล้วไม่มีใครห้ามลูกบ้างเลยเหรอในช่วงนั้นน่ะ
นี่ค่ะพ่อแม่ก็ห้ามค่ะ
ฟังไหม
ก็ยังไม่ฟัง
แอบใช่ไหมลูก
แอบเล่น
โอ้
ช่วงหมดโปรนะ
ใช่ค่ะแล้วก็พอช่วงที่มัน เราถึงขีดสุดของเราแล้วล่ะ ก็กลาย
คือหมดแล้วอ่ะหมดตัวแล้วอ่ะเนาะ
หมดโปรด้วยหมดเงินด้วยนะลูก
น่ากินเหลือเกินแม่คุณ
โอ้โห
แม่กินไม่ได้หรอก
หนูนี่มันเป็นพริกขั่วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะพิมพ์พริกขั่วค่ะ
เพิ่งเห็น
เอายกสากขึ้นให้หน่อยสิพี่ตั๊ก
แต่ว่าคุณผู้ชมนะปัจจุบันนี้แม่ถือให้ลูกณปัจจุบันนี้นางเลิกแล้วเลิกแล้ว
ใช่ค่ะปัจจุบันนี้เลิกแล้วค่ะ
นี่เลิกมานานยังเนี่ยอย่าบอกว่าเพิ่งเลิกเมื่องวดที่แล้ว
สิงเขาเลิกแล้วจริงๆค่ะคุณพี่พอเลิกหวยปุ๊บชีวิตก็พุ่งปั๊บพุ่งขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังกันนะคะ
มาหากิน
ร่วมทำมาหากินโดยดร.จิว G5 Essence Plus
ปัจจุบันนี้แม่ถือให้ลูกณปัจจุบันนี้นางเลิกแล้วเลิกแล้ว
ใช่ค่ะปัจจุบันนี้เลิกแล้วค่ะ
นี่เลิกมานานยังเนี่ยอย่าบอกว่าเพิ่งเลิกเมื่องวดที่แล้ว
เลิกแล้วค่ะเลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะ
เลิกแล้วค่ะหนูเลิกกับเขาแล้วค่ะ
หนูเลิกเล่นหวยแล้วค่ะ
อุ้ยสีนะ
นางตำดินางขูดคกได้อารมณ์มากเลยคนตำมันต้องอย่างนี้
สิงไม่ไหวแล้วสิงไม่ขอตำข้าวโพดด้วยนะ
ได้ค่ะแม่
ทำไมมาบอกตอนนี้คกมันเลอะแล้วอ่ะ
หนูกินได้ไหม
อ๋อเหรอ
มันใช้เครื่องเดียวกัน
คุณไม่กล้าไหม
ไม่กล้าเผ็ด
แม่ยาย
แต่กลิ่นหอมมากอุ้ยปลาร้าหนูหอมนะลูก
เขาใช้ปลาร้าอย่างดี
อย่างดีใช่ใช่เขาใช้
เขาใช้นี่เลยค่ะน้ำปลาร้าของไม้ลงไม้ลง
ทำไมไม่ใช่สุนารีอะลูก
ค่ะหนูใช้หลายยี่ห้อค่ะแต่หนูหยิบมา
อ๋อเลย
นางก็ใช้หลายยี่ห้อเห็นไหม
เขาก็ตอบแบบแม่เจ๊
พอหลังจากที่หนูเลิกเล่นหวยหนูมาขายส้มตำเลยไหม
ใช่ค่ะก็หลังจากนั้นก็มาช่วยแม่ขายไข่เค็งก่อนค่ะ
แม่สารเข่งขาย
ใช่ค่ะ
ช่วยแม่ขาย
ใช่ค่ะ
แล้วยังไง
ช่วยแม่ขายแล้วก็ช่วยทำการตลาดเข่งค่ะ
แล้วยังไง
แล้วก็พอมาขายส้มตำ ก็เริ่มเข้ามา ตั้งครกตั้งอะไรในหน้าบ้าน แล้วก็มาขายว่าวันแรกก็ไม่ได้ตั้งใจขาย คือวันแรก
ก็ลองดูก่อน
ลองดูก่อนวันแรกตามแจกด้วยใครอยากกินก็มา
เรียกเพื่อนๆมาเลย
ใช่ค่ะ
มาหน้าร้าน
ใครอยากกินก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วขายดีไหมลูก
ก็วันแรกก็มาค่ะหนูก็แจกหมด
แจกก่อน
ใช่
อ่อยเหยื่ออ่อยเหยื่อ
วันนี้แหละเป็นวันที่โป๊ะเป็นวันที่โป๊ะเลย
โป๊ะยังไงคุณแม่
ที่แต่งหญิงครั้งแรก
วันที่ขายส้มตำวันแรกก็คือ เหมือนประมาณแบบเพื่อนมา กินส้มตำมาทานส้มตำอาจจะแบบเมา
ดื่มไม่ได้ดื่ม
นิดหน่อย
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
ใช่ก็กลับเข้าไปในบ้านก็ไปคว้าชุดผู้หญิงมาแต่ง
นางกึ่มๆได้ไงแม่
ใช่ค่ะ
แล้ววันจังหวะพ่อไปไล่
อ๋อพ่อออกจากบ้าน
พ่อจากบ้านพ่อไปไล่
เออ
แล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
ก็พอพ่อกลับมาก็เหมือนประมาณแบบเราก็กล้ากลัวๆแต่แบบมันเหมือนเรามึนไปแล้วอ่ะ
อ่าใจกล้าใจกล้า
มันก็เลยกลายเป็นใจกล้าด้วยบวกกับการที่เราขายของ
อ่าฮะ
มันกลายเป็นแบบ
แต่พ่อก็เห็นว่าหนูทำมาหากินนะเนาะ
ใช่ค่ะเขาไปทำมาหากิน
หนูขายได้เท่าไหร่วันนั้น
วันนั้นที่ขายได้เลยก็หลักพันค่ะ
โอ้ยก็เจ๋งนะ
อ๋อ
วันนั้นพอพ่อเห็นแล้วพ่อว่าไง
ก็พ่อก็เหมือนประมาณแบบ
ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าอะไรแต่ก็ถามว่าเราคงหนูคงจะเหนื่อยเนาะอะไรเงี้ยทำ
อ๋
โอ้โห
โอ้
ต้องขอบคุณนะคุณพ่อคุณแม่ที่
อ
ใช่ค่ะ
เข้าใจลูกอ่ะน่ารักพ่อกับแม่ก็น่ารัก
เออใช่
ตอนแรกก็กลัวนะแต่แบบพอเขาเหมือนมัน
เนาะ
วันนั้นมันเหมือนเปิดยกกำแพงอ่
พูดกับการเขา ใช
อกจากอกไหมลูก
ใช่
เนาะไหม
ใช่ก็เหมือนเรายกกำแพงออกจากอก
ใช่ไหมแล้วตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาหนูก็เลยเป็นอย่างนี้เลยเหรอลูกเหรอ
ใช่ค่ะก็คือเราแต่งอย่างนี้ไปแต่งทุกวันแต่งในบ้านได้แล้วค่ะ
แต่ง ทุกวัน แต่งในบ้านได้ไหม
นี่ไง
ตอนนี้แต่งในบ้านด้วยแต่งขายของเพราะว่านางต้องขายของทุกวัน
ใช่ค่ะ แต่ขายของด้วยค่ะ
เออไม่นางไม่มาจะแต่งแบบว่าเล่นๆคือแต่งเพื่อขายของนั่นแหละ
อ๋อ ไม่ต้องเก็บกดละ อันนี้ไง
และดูชุดนางแต่งขายของนะคะคุณผู้ชมค่ะ
นี่โอ้โหย
นี่
สิงห์เคยนับไหมว่าหนูมีชุดประมาณสักกี่ชุดเคยนับไหมลูก
ค่ะ ไม่เคยนับเลยค่ะ
แต่เยอะกว่านี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่แค่เศษเสี้ยวเนาะ
ใช่ค่ะ <laughs> เดี๋ยว
แล้วเขาชอบ
รองเท้า
บางช่วง
มากนะสีแดงเนี่ยเขาชอบมากนะ
เออ
เออทำไมมีสีแดงเยอะมากเลยสิงห์อ่ะ
แต่งแล้วมันดูดึงดูดคน
เอ้
นี่
แต่งแล้ว
ยมันแรงมันแรง
คือเวลาลูกค้ามามันเห็นชัดมันเห็นเด่นแต่ไกล
เออ
เหรอ
ตำไปลากไปชุดคงเลอะ
เดี๋ยว มีราตรีนี่เหรอลูก
มีค่ะ
โอ้โห
นี่ชุดลาตรี
ลาตีลาตาย
นี่โบมีเดรสค่ะมีเดรส
เออ
ร้อนก็ยอมใช่ไหม
ยอมค่ะ
ร้อนก็ยอม
แล้วรองเท้าหนูมีคู่เดียวเหรอลูก
ตอนก็ยอมค่ะ รองเท้าหนูมีถ้าเกิดเป็นส้นสูงก็จะมีสองคู่
สองคู่เนาะแล้วเบอร์อะไรลูกเบอร์อะไร
ถ้าเกิดเป็นส้นสูง ใส่เบอร์41
นี่ได้ข่าวว่าคนแถวนี้ไปแอบซื้อรองเท้าหนูสองสามคู่
ไม่มีข้างนอกอ่ะข้างนอกเขาบอกเขาแหมเขาเห็นน้องสาวเขาอยากให้น้องสาวเขาสวยๆ
เออเขาอยากให้น้องสาวเขาสวย
เฮ้ย ฉันอยากเอาชุดให้น้องมึงจังเลยอ่ะ
เออ
แม่ไปเที่ยวหาที่ร้านก็ได้
เอออยากไปมากเลยอ่ะ
โอ้นางชวนไปที่ร้านน่ารักอ่ะ
เออ
สิงห์
ค่ะ
พี่ได้ข่าวมาว่าพ่อกับแม่เขาก็ภูมิใจในตัวสิงห์เขาแล้วสิงห์รู้ไหมว่าเขาภูมิใจในตัวสิงห์ลูก
ค่ะ ก็รู้ค่ะเพราะว่า
เลย
หนึ่งเลยเรา ทำอะไรที่มัน
ถูกต้อง
ถูกต้องเราทำอะไรที่
อย่างเงี้ยนะถูกต้องเลย
เราทำมาหากินลูก
ใช่ค่ะ
นะ
เราทำมาหากินไม่ได้เก่งมาเหล
ใช่ค่ะ
ใช
เกเร
ใช่ค่ะ
่
ใช่หนูดูจากอะไรสายตา
ดูจากสายตาดูจากการที่เขา
พูดจากับเราเนาะ
พูดจากับเรา
พูดจา หนูคิดไหมว่าด้วยความที่หนูแต่งเป็นผู้หญิงจากวันนั้นแหละทำให้วันนี้เราได้แบบ
บาง
ค้าขายได้ดีทำให้เรา มีผู้คนบางคนอยากถ่ายรูปกับนางจริงๆนะ
เป็นคนดังเหรอคุณแม่
ขับ นางเป็นคนดังของจังหวัดไปแล้วของหมู่บ้าน
หมู่บ้าน
หมู่บ้าน
ไปแล้วคนขับรถเลยลงเนินไปแล้วเป็นไง
ก็
ยูเทิร์นกลับมา
หยุดแล้วก็ถอยรถกลับมาหยุดชุดนี้แหละค่ะ
เออตัวไรอ่ะตัวไรอ่ะ
ไม่เขาถอยรถกลับมาขอถ่าย
จ้าลูก
โอ้เห็นไหมล่ะ
รูป ใช
โอ้ย่
อุ้ยกินได้อ่ะ
กินได้เลย
ได้เลยเนาะแล้วพี่ตั๊กสั่งเผ็ดๆเหรอคะ
หน้าตาได้อ่ะรสชาติก็น่าจะโดนอ่ะนะตั๊กนะ
จ้าแม่
อ๋อ
เพราะใช้ปลาร้าของไม้พิรมพรไง
<laughs> ผสมกันหลายๆคนนะ
พี่ไฮฟังนะพี่ไฮฟังนะ
ค่ะ
ได้บทเรียนอะไรจากการเล่นหวย
ก็ทำให้เหมือนเรา ถูกตามถูกทวงหนี้จนเงินเราไม่มีจ่าย เงินเราคือมันไม่พอเราก็ต้องไปกู้ร้อยละยี่
จ้าลูก โอ้
มาจ่ายแล้วเราก็ต้องหาเงินไปทบ
จ้า
อีกทีหนึ่ง
มันทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินนะเนาะ
มันไม่จบนะลูกเนาะมัน
ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้หนู
ไม่จบ
ก็ไม่เจอ
จบยัง
ก็ใช้หนูใช้หนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะหมดแล้วแต่ว่า
อ๋อ
ค่อยๆไปลูก
ค่อยๆไปดีกว่าค่ะ
ก็เข้าไปเนาะ
เลิกแล้วนะลูกนะ
ค่ะเลิกแล้วค่ะ
เลิกเถอะ
ค่ะ
มันไม่
จริงไหมลูกที่เขาบอกว่าไม่มีใครรวยเพราะหวยหนูเชื่อไหม
จริงค่ะไม่มีใครรวยเพราะหวยค่ะ
รู้ยัง
เห็นบอกว่าวันนี้มาถึงที่เนี่ยก็ไม่นึกไม่ฝันนะดีใจได้มาเจอแม่แม่
ใช่ค่ะ
เพราะอะไร
ก็ชอบแม่ๆทุกคนเลยค่ะ
พอรายการติดต่อไปทำไง
แต่การต่อไปก็ ภาวนาอย่างเดียวค่ะรอ
โอ้ย
โทรศัพท์ รอโทรศัพท์
กลัวทางรายการเปลี่ยนใจ
ใช่ค่ะแล้วคือ
บนบ้านเนี่ยเราบนป่ะ
ก็พูดในใจพูดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถือว่า ขอให้ได้ไปนะขอให้ได้ไปนะเพราะว่าเราเองไม่สามารถที่จะโทรไปหาเขาได้โทรไปว่าหนูได้ไหมหนูไม่เคยเราก็เลยคิดว่า
ขอให้ได้มา
ถ้าเกิดหนูดักเขาดลจิตดลใจให้เราไปหนูก็
ได้มา
อธิษฐานนางอธิษฐาน
อธิษฐาน
แม่ว่าไงแม่ว่าไง
ค่ะ เขาก็ไปรายการอีกแล้ว
เอ๊ะเนาะ
ใช่
แม่ดูรายการพวกพี่ไหม
ก็ดูค่ะดู
หรือสารเข่งอยู่แล้วดูทีวีไปด้วยเนาะ
ค่ะ
ทีนี้แหละ
น่ารักชื่นใจใช่
ออกรายการแล้วคนจะมากินเยอะแล้วใครจะช่วยหนูทำ
ก็เดี๋ยวก็คงจะต้องหามีลูกมืออยู่ค่ะพอมีลูกมือมีคนช่วยค่ะ
มีคนช่วยเนาะแถวนั้นอ่ะ
คนที่เขาชอบส้มตำอ่ะ ที่เขามาเขาชอบที่หนูยิ้มต้อนรับ
อ่า
แล้วก็ไม่เคยเหวี่ยงลูกค้าสักคนเลยเพราะว่าคือ
โล
น่ารัก
เรามีจุดขายคือรอยยิ้มของเรา
อ่า
แล้วก็หน้าตาที่เราให้ไปคือเป็นคน
ยิ้มแย้ม
ยิ้มยิ้มแล้วก็ต้องมีหนวด
ใช่
มันจะดีกว่านี้ถ้าหนูต้องโกนหนวดด้วย
ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่น่ารักดูแล้วอบอุ่นอย่าง
น่ารัก
อ่าฮะ
น้อยเนี่ยเราก็ได้ยิ้มกับสิ่งที่เกิดขึ้นในครอบครัวเขากลายเป็นครอบครัวที่เข้าอกเข้าใจกันอย่างน้อยพ่อแม่ก็ต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น
เนาะ
มันทำให้เรายิ้มได้นะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวแบบนี้ขอบคุณเรื่องราวของสิงห์ค่ะขอให้หนูขายดิบขายดีขอให้กิจการหนูเจริญ
ค่ะ
เนาะใช่ลูกสิ่ง
รุ่งเรืองเพราะว่าหนูเป็นคนทำมาหากินตัวจริงเสียงจริงถ้าเกิดใครที่แวะไปสวนผึ้งแวะไปได้คุณผู้ชมค่ะแวะไปนะคะก็จะมีวิลล่าโมริดาแล้วก็คุณผู้ชมไม่ต้องขับไป
ผ่าน แม่ ขับเลยไปเลยค่ะพี่ได้มาเลยขับเลยไปเลยเลยไปแล้ว
แวะหน่อย
แวะไป
ก็มาเนี่ย
แวะหน่อย
จอดที่ร้านส้มตำพอไปสั่งกินส้มตำอิ่มหนำสำราญเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมก็ขับกลับก็ได้ไม่ต้องไปวิลล่าโมริดา
ไปจอดตรงนี้ อ่า ใช่
ไปหน่อยไปหน่อย
เอาขอบคุณนะคะร้านส้มตำลงเนินกระเทยตา
เย้
ขอบคุณมากลูก
แหมเดี๋ยวเอาเสื้อผ้าให้น้องดีกว่า
นะ
อ่ะช่วงหน้าไอ
มีอะไรช่วงหน้ามีอะไรคอยดูกันนะจ๊ะอย่าลืมนะ
มาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
ขอต้อนรับคุณปอค่ะ
สวัสดีครับพี่ดูแมนครับสวัสดีพี่ไฮายครับและสวัสดีพี่ตาครับ
ปอภาคภูมิ
ขออนุญาตเรียกแม่ๆนะครับผม
ได้เลยฮะ
คือต้องบอกอย่างพี่ดูแบบนี้ผมติดตามตั้งแต่ยุทธการขยำเหงือกครับนานมากนะตอนเด็กชอบดูมากต้องดูนะ
เรียกแม่
เรียกแม่นะครับ
ถ้าเกิดเท้าความไปไกลขนาดนั้นน้องปอเรียกแม่เลยจ้ะ
นี่อย่างพี่ไฮายก็ติดตามตั้งแต่ยุคที่แบบชอบไหมชอบไหม
งั้นเรียก
นี่ก็นานนะ
เรียก
โอ้โหแต่ละคนคือต้องบอกอยู่ในวงการมานานมาก
ใช่ค่ะ
คือต้องบอกว่าแล้วแฟนคลับของรุ่นแม่ๆทุกคนคือต้องบอกว่าในช่วงนี้การใช้ชีวิตอย่างที่บอกพออายุมากขึ้นมันใช้ชีวิตมันยากลงนะไม่เหมือนสมัยก่อนตอนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 10-15 ปีแล้วเราจะลุกจะเดินจะนั่งหรือไปไหนมันมีความสุขนะครับแต่พอมายุคหนึ่งที่เราอายุโทษนะครับ30 ขึ้น 40 ขึ้น ปรากฏว่าการใช้ชีวิตประจำวันมันก็เรียกว่ามันถดถอยลงใครที่รุ่นเดียวกับคุณแม่ผมอย่าง 60 กว่า65หรือใครที่เป็นแฟนคลับโทษนะครับพี่ตั๊กพี่หนูแมมหรือพี่ไฮดังนั้นเราต้องเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายบอกท่านผู้ชมแบบนี้ครับเวลาเติมคอลลาเจนให้กับร่างกายครับอย่างแรกเลยคือการใช้ชีวิตในกิจวัตรประจำวันจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นแล้วจริงๆร่างกายของเราสามารถสร้างคอลลาเจนได้เองแต่สำคัญที่สุดคือเมื่ออายุมากขึ้นมันถดถอยในการสร้างคอลลาเจนแล้วการกินคือการเติมที่ดีที่สุดครับกินยังไงครับกินพวกปลาทะเลปลาทูปลาทูน่าหรือปลาแซลมอนครับหรือพวกผักผลไม้อย่างผักผลไม้สีแดงอย่างมะเขือเทศซึ่งต้องใช้คำว่ากินปริมาณหนึ่งต้องเยอะแต่วันนี้บอกทุกๆคนที่เป็นแฟนรายการนะครับผู้หญิงทำมาหากินกับตราโดนัทกระป๋องสีทองกระป๋องนี้เราสกัดปลาทะเลน้ำลึกที่ร่างกายคนไทยต้องการดังนั้นใครที่ชมรายการอยู่บอกท่านผู้ชมแบบนี้นะครับวิธีการเติมคอลลาเจนที่ง่ายที่สุดในยุคนี้ต้องโดนัทกระป๋องสีทองและบอกแบบนี้ครับผมจะให้ราคาเพียงแค่ถ้าฟังแล้วต้องตกใจอ่ะ550 บาท
ว้าว
ให้จ่ายเท่านี้นี่จริงๆนี่คือราคาจริงนะครับอยากเห็นโปรไหมครับอยากเห็นโปรไหมครับใครดูรายการผู้หญิงทำมาหากินครับไปดูโปรนี้พร้อมๆกันเลยครับโปรนี้ต้องร้องว้าวกันทั่วประเทศครับผมให้จ่ายแค่550 บาทนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับใน550 บาทนะครับคุณจะได้คอลลาเจนกระป๋องสีทองตราโดนัทครับ2กระป๋อง1กระป๋องรับประทาน1เดือน2กระป๋องรับประทาน2เดือนให้จ่ายแค่550และผมขออนุญาตแอบวงเล็บนิดหนึ่งได้ไหมครับไม่เสียค่าจัดส่งด้วย550 ไม่ add-on ไม่บวกอะไรเพิ่มดังนั้นใครที่ชมรายการผู้หญิงทำมาหากินลองเปิดใจโปรนี้ผมเรียกว่าโปรเปิดใจใครที่เคยเห็นคอลลาเจนแล้วผ่านหูผ่านตายังไม่กล้ารับประทานวันนี้ลองรับประทานกับโปรนี้โปรเปิดใจ 552 กระป๋องครับ1กระป๋อง1เดือน2กระป๋อง2เดือนแล้ววงเล็บเพิ่มเติมครับไม่คิดค่าจะส่งใครสนใจโทรมาเลยครับ020265888 ย้ำนะครับ020265888 Line @HACP หรือสแกน QR Code บริเวณหน้าจอแต่ถ้าใครสั่ง2ชุดครับจาก2กระป๋องเอาไป4กระป๋องครับ1กระป๋องรับประทาน1เดือน4กระป๋องรับประทาน4เดือนและผมขออนุญาตแถมด้านขวามือครับวิตามินซีซึ่งวิตามินซีมีอะไรบ้างครับวิตามินซีสารสกัดมะขามป้อมอาโชลาเชอรี่ใครที่ต้องการวิตามินซีเขาบอกว่าวิตามินซีผมให้ฟรี2กระปุกซึ่งใครสั่ง2ชุดอย่าลืมท้วงเอาวิตามินซีผมไปด้วยซึ่งยุคนี้เขาบอกว่ายุคที่เราใส่หน้ากากอนามัยแบบนี้การรับประทานวิตามินซีก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกันดังนั้นบางคนต้องไปหาซื้อแต่วันนี้เราแถมฟรี2กระปุกสำหรับใครที่สั่ง2ชุดครับ1ชุดคุ้มแล้ว2ชุดคุ้มกว่าย้ำเบอร์นะครับ020265888ย้ำครับ020265888 Line @HACP หรือสแกน QR Code บริเวณด้านหน้าจอเป็นไงราคาตกใจไหมครับ
ตกใจ
ตกใจอะสิ
ต้องตกใจใช่ว่าตกใจทั่วประเทศแน่นอน
จริง
ตายแล้วไม่รู้จะคุ้มขนาดไหน่เนาะ
แล้วก็ ใช นะครับแต่ผมบอกวันนี้ครับก่อนจะซื้อคอลลาเจนผมให้ดูคอลลาเจนก่อนแล้วผมเล่าแบบนี้ครับวิวัฒนาการของคอลลาเจนมี3วิวัฒนาการสมัยอดีตการสัก5ปี10ปีที่แล้วเราเรียกว่าคอลลาเจนเปปไทด์พัฒนาถัดมาครับเราเรียกว่าคอลลาเจนที่มีส่วนผสมของไตรเปปไทด์แต่ถ้าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ครับเราเรียกว่าคอลลาเจนที่มีส่วนผสมของไดเปปไทด์ที่สำคัญครับเราใส่ในส่วนของไตรเปปไทด์ที่นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นและของเราใส่อะไรครับคอลลาเจน type 2ให้กิจวัตรประจำวันทุกคนมีความสุขเรามีแคลเซียมครับเรามีกระดูกอ่อนปลาฉลามครับและของเราครับ1กระป๋อง 120,000 มิลลิกรัมครับพูดข้อมูลขนาดนี้แล้วเราไปดูโปรรอบที่2พร้อมๆกันเลยครับรอบแรกใครยังตกใจราคาอยู่รอบ2อย่าตกใจนะครับให้ช็อปเหมือนเดิมครับราคาเพียงแค่550 บาทย้ำนะครับ550 บาทเท่านั้นเองคุณได้ถึง2กระป๋องครับ1กระป๋อง1เดือน2กระป๋อง2เดือนและผมวงเล็บนิดนึงนะครับไม่คิดค่าจะส่งใดๆทั้งสิ้นดังนั้นใครชมรายการอยู่ 020265888 ย้ำนะครับ 020265888 และวันนี้ใครสั่ง2ชุดนะครับเอาไป4กระป๋องนะครับ1กระป๋อง1เดือน4กระป๋อง4เดือนและผมขออนุญาตแถมนะครับในส่วนของวิตามินซีนะครับมีอะโชโลล่าเชอรี่มีสารสกัดมะขามป้อมผมขออนุญาตแจกฟรี2กระปุกสำหรับใครที่สั่ง2ชุดครับย้ำเบอร์ครับ020265888ย้ำครับ020265888ครับและก็อย่าลืมด้วยตอนนี้ call center รอรับสายอยู่หลายคนอยากเห็นโรงงานแล้วเวลามิสเตอร์ช้อปปิ้งมาทำไมของถูกเหลือเกินอ่ะเราไปตอกย้ำว่าถูกเพราะอะไรครับถูกเพราะเรามาจากโรงงานเองโรงงานเราครับในนามของบริษัทโนวาออร์แกนิกจำกัดครับแล้วนี่ครับโรงงานของเรามีทั้ง GMP ISO 9001 2015 ที่สำคัญครับโรงงานของเราครับมีเครื่องหมาย Thailand Trust Mark หรือว่า TTM แปลว่าอะไรครับมาตรฐานระดับส่งออกมาตรฐานระดับสากลดังนั้นเราไปทุกรายการเจอไม่เจอช้อปปิ้งของจึงถูกเพราะเราไม่มีพ่อค้าคนกลางเรามาจากโรงงานเองที่สำคัญครับเราไม่ใช้พรีเซนเตอร์นะครับเกี่ยวกับสินค้าคอลลาเจนดังนั้นเราจึงได้ราคาที่ถูกกว่าในตลาดนะครับที่สำคัญครับวิธีการรับประทานคอลลาเจนของเราง่ายมากๆนะครับใครที่มีน้ำเปล่าที่บ้านใส่น้ำเปล่าก็ได้ใครมีน้ำส้มใส่น้ำส้มก็ได้ใครมีกาแฟใส่กาแฟหรือใครที่กินกะเพราผัดไทยโรยใส่อาหารครับไม่เสียอรรถรสในการรับประทานอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคอลลาเจนของเราสกัดอย่างดีและอย่างที่บอกนะครับไม่มีกลิ่นรับประทานง่ายอ้าวย้ำโปรรอบสุดท้ายผมให้จ่ายแค่550 บาทเอาไป2กระป๋องครับ1กระป๋อง1เดือน2กระป๋อง2เดือนนะครับจ่ายแค่550วงเล็บไปหนึ่งว่าไม่คิดค่าจัดส่งนะครับใครสั่ง2ชุดเอาไป4กระป๋องรับประทาน4เดือนและผมขออนุญาตแถมนะครับในส่วนของวิตามินซีมีสารสกัดมะขามป้อมมีอะโชลาเชอรี่ให้ฟรีอีก2กระปุก1กระปุก1เดือน2กระปุก2เดือน1ชุดคุ้มแล้ว2ชุดคุ้มกว่าใครสนใจโทรเลยนะครับ02 026 5888ย้ำครับ02 026 5888บอกท่านผู้ชมแบบนี้โนวาคุ้มค่าทุกการช็อปครั
เย้
บ
สุดยอดมากเลยเอาคุณผู้ชมคะในราคานี้มีในรายการผู้หญิงทำมาหากินเท่านั้นวันนี้ขอบคุณคุณปอภาคภูมิค่ะ
โอ้โห ครับ ถูกต้องครับ ขอบคุณพี่หนูหม่อมขอบคุณพี่ไฮครับขอบคุณพี่ตาคร
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบัคุณครับ
บ
หมดเวลาแล้วคุณผู้ชมค่ะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เออ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คือผู้หญิงทำมาหากิน ผู้หญิงทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ